ครที่สนใจนะครับชุดเครื่องมือไร้สายนะครับอยากจะแนะนำชุดเครื่องมือตัวนี้เลยนะครับเป็นชุดเครื่องมือไร้สายแพ็คสี่ตัวของ HORY นะตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ได้มาแบบนี้เลยนะครับทั้งกล่องนะครับราคา สองพันหกร้อย กว่าบาทนะปกติราคา สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะถ้าได้ราคาจัดโปรนะก็จะเหลืออยู่ประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย นะครับไม่เกินนี้พร้อมส่งฟรีด้วยนะชุดนี้นะครับได้อะไรบ้างนะครับมาดูนี่สว่านโรตารี่นะครับแค่สว่านโรตารี่ตัวเดียวนี่ก็ใช้งานได้คุ้มมากนะครับกับราคา สองพัน กว่าบาทนะนี่มีเจาะเจาะเจาะธรรมดานะเจาะกระแทกนะมีเจาะกระแทกตัวนี้เป็นเจาะแยกนะครับเป็นสกัดนะครับจะลองให้ดูนะครับนะครับอ่าสว่านไร้สายสามระบบนะแบตเตอรี่ให้มาสองก้อนด้วยกันครับนี่แบตเตอรี่ให้มาสองก้อนอ่าปรับระดับได้สองระดับนะครับมีขันสกรูเจาะทั่วไปนะครับแล้วก็อ่าเจาะกระแทกนะสามารถเจาะกระแทกได้นะครับนี่เจาะกระแทกได้ใช้งานกันได้ง่ายๆเลยนะครับสว่านไร้สายสามระบบนะอ่ามีบล็อกนะครับบล็อกไร้สายตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ brushless ด้วยนะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับเป็นของ HORY นะตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับใช้งานได้ทั่วๆไปเลยนะครับไม่ว่าจะไปถอดน็อตล้อรถจักรยานรถมอไซค์นะครับรถเก๋งนะครับน่าจะได้อยู่นะครับถ้าใหญ่กว่านั้นก็อาจจะไม่ได้นะตัวนี้ให้แรงบิดมาอยู่ที่สามร้อยสามสิบนิวตันเมตรนะครับตัวนี้นะครับใช้งานกันมีมีสอง step นะครับมี low กับ high นะครับตัวนี้ดูเป็น high นะครับนี่อันนี้เป็น low นะมีสอง step นะครับเป็นมอเตอร์ brushless นะครับตัวนี้น่าใช้นะครับตัวนี้อ่าตัวที่สี่ตัวที่สี่เป็นอ่าหินเจียไร้สายนะครับตัวนี้หินเจียไร้สายก็ใช้งานกันได้ง่ายๆเลยนะตัวนี้เป็นอ่ามอเตอร์ brushless เหมือนกันนะครับนี่ brushless เขียนไว้ตรงนี้นะเป็นมีสามระดับอ่าความเร็วรอบสามระดับด้วยกันนะครับแล้วก็มีไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะครับตัวนี้มีปุ่มล็อกด้วยนะครับก็คือเวลาเราจะล็อกนะครับใช้งานนานๆที่เกียจกดนะครับก็ล็อกได้อีกทีก็กดล็อกนะครับใช้งานง่ายๆกันเลยนะครับกับหินเจียไร้สายนะครับไม่ต้องมีสายไฟพกพาให้ยุ่งยากนะครับแบตเตอรี่สองก้อนสลับสับชาร์จกันได้เลยนะครับดอกโรตารี่ได้มาถึงสามตัวด้วยกันนะนี่ได้มาเบอร์หกเบอร์แปดแล้วก็เบอร์สิบนะเดี๋ยวผมจะลองเจาะนะครับเจาะให้ดูนะครับว่าจะเจาะอ่าเสาปูนเสาอะไรเนี่ยเข้าไหมนะลองดู ใช้เจาะปิดฝังฟุกฝังอะไรเงี้ยง่ายเลยนะครับ ดอกสว่านโรตารี่เขาจะเป็นดอกเฉพาะของเขานะครับใส่เข้าไปเลย ดันเข้าไปเลย ได้แล้วนะ นี่ก็ใส่แบตเตอรี่ ถ้าเป็นการเจาะกระแทกเจาะปูนต้องใช้ตัวนี้นะครับใช้ตัวนี้ ลองเจาะเสาปูนให้ดูนะครับ เจาะง่ายๆเลยนะครับสำหรับสว่านโรตารี่ นะครับ นี่ใครสนใจนะสว่านโรตารี่นะครับนี่ใช้งานกันน้ำหนักของเขาอยู่ที่ประมาณสามกิโลรวมแบตเตอรี่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเฉพาะน้ำหนัก อ่าไม่รวมแบตนี่ก็ประมาณสองกิโลครึ่งนะครับลองชั่งดูประมาณสองกิโลครึ่งนะครับถ้าถอด ต้องกดตัวนี้ดันเข้ามาแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับดอกสว่าน แบบสวม ดอกสว่านโรตารี่นะครับเขาจะมีอ่าร่องของเขานะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับไปนะครับ ใช้งาน